ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการ ตีบวกของ ซึ่ง ผมจะแนะนำให้แบบตีบวกยังไงให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็ ตีบวกของจะตีบวกได้ก็ต่อเมื่อคือเรามาถึงเมืองนี้แล้ว แล้วก็มีเลเวล 50 ประมาณนั้น ก็คอนเทนต์ end game ก็จะอยู่ที่เมืองนี้แหละ หลังจากถึงเมืองนี้แล้วอะไรประมาณนั้น ก็ ผมขอแนะนำเป็น trick เล็กๆก่อนละกัน ก็คือ เราถึงเมืองนี้แล้วอ่ะ เราอย่าเพิ่ง รีบลงดัน แล้วก็รีบหาของมาตีบวกอะไรเงี้ย เราควรทำ quest ให้เสร็จ เมืองน้ำแข็งก่อน ถ้าเราทำ quest เสร็จเมืองน้ำแข็งแล้วอ่ะ มันจะมี quest นี้ขึ้นมา ก็คือมันต้องการเกียร์ 460 เพื่อไป quest ต่อไปอะไรเงี้ย แล้วค่อยตี เพราะว่าระหว่างที่ทำ quest อ่ะ มันจะได้ของ เนี่ยพวกหินตีบวกมาเยอะ เราจะไม่เสียโอกาสในการลงดัน เราจะสามารถลงดันระดับสูงแล้วก็ได้ของที่เยอะขึ้นอะไรแบบนี้ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆ แนะนำ ก็มาเริ่มตีบวกกันเลยดีกว่า ก็เวลาตีบวก ผมแนะนำให้ตีทุกชิ้นขึ้นพร้อมกัน อย่าเน้นไปที่ชิ้นเดียว ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง เพราะอะไร เพราะเวลาแบบเราเน้นไปชิ้นหนึ่งอะนะ มันจะ ค่าเกียร์ ค่า stat เกียร์ตรงเนี้ย มันจะค่อนข้างเพิ่มน้อย น้อยกว่าเวลาเราตีไปพร้อมกันหมดเลย ก็ แนะนำประมาณนี้ ก็ตีไปเลย ตีทุกชิ้นขึ้นพร้อมกัน เพราะว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะไปอยู่ที่บวก15 อยู่ที่บวก15ทุกชิ้น แล้วมันก็จะเปลี่ยน tier เห็นหลังตรง item มันจะเขียนว่า tier 1 ถ้าเราบวก15ทุกชิ้นเนี้ยปุ๊บ เราก็ต้องเปลี่ยนยกเซตเลยเป็น tier 2 แต่ว่า stat อะ stat tier 2บวก0อ่ะจะเยอะกว่า tier 1บวก15ประมาณนั้น มันก็ทำเงี้ยไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็แนะนำให้บวกไปเลย บวกไปเลยให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ แล้วก็ค่อยไปลงดัน เราจะได้ของที่มากขึ้น ก็ ผมก็คงแนะนำแค่นี้แหละ ก็อยากแนะนำให้มันบวกพร้อมกัน หลายๆคนอาจจะแบบไป บวกอาวุธก่อน แต่ว่าสุดท้ายแล้วหินมันก็คนละแบบนะ ก็ ให้บวกขึ้นพร้อมกัน จะได้ ไปถึงเกียร์ต่อไปเร็วๆ ก็ขอเสริมนิดนึง พวกเรื่องหินตีบวกเนี่ยเราหายังไง มันจะมีหินนี้ หินนี้ หินนี้ แล้วก็หินนี้ น่าจะเห็นเมาส์ พวกนี้หายังไง หาได้จาก quest ประจำวัน กด Alternate J ขึ้นมานะ อันนี้คือ quest ประจำวัน Alternate J quest ประจำวัน มี weekly ด้วยนะ แล้วก็มีลงดัน ดันนี้ ดัน Chaos Chaos Dungeon มันจะได้มาเป็นหินเลยกับได้มาเป็นชุด ซึ่งชุดอ่ะ ชุดที่หลังที่ลงดันในดัน Chaos อ่ะ เราเอามาย่อยอ่ะ มันจะไม่ได้พวกขยะแบบนี้แล้ว มันจะกลายเป็นพวก material ที่เอาไว้ตีบวกแทน ก็แค่นี้แหละ ถ้าชอบก็ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ